มันไม่ได้มีอยู่จริงเลยมันเป็นอาการธรรมชาติที่มันปรากฏขึ้นมาเพราะมีเหตุมีปัจจัยหมดเหตุปัจจัยมันก็ดับไป มันเป็นธรรมชาติอย่างนั้น แต่ถ้าเราถ้าเรามีปัญญานะเราเรารู้มันอย่างเดียวเลยมันมีอาการแบบไหนเราก็รู้อย่างนั้นแหละมันเป็นยังไงเราก็รู้อย่างนั้นถ้าเรารู้ปุ๊บเนี่ยมันจะดับเลยมันจะไม่ปรุงต่อหรอก มันจะไม่ไปเล่นไปเกาะการปรุงแต่งนั้นต่อหรอกเพราะจิตขณะที่เรากำลังรู้อยู่นะนั่นแหละคือขณะจิตมันแยกออกจากการปรุงแต่งนั้นแล้วการปรุงแต่งนั้นมันก็จะดับไปสลายไป เพราะมันไม่มีจิตไปส่งเสริมเติมต่อมัน มันก็จะดับไปสลายไปโดยธรรมชาติของมันเนี่ยมันแล้วมันก็คิดตัวใหม่ต่อแล้วก็รู้ต่อไปรู้ต่อไปแค่นั้นเอง แต่พวกเราแต่ก่อนเป็นอย่างนี้ไง พอมันคิดถึงคนคนหนึ่งปุ๊บพอมันคิดปุ๊บมันโกรธเลย แล้วเราก็ยิ่งคิดต่อบนต่อว่าไอ้คนคนนี้มัน มันทำไมชอบว่าเราเลยทำไม วัน เมื่อวานนี้ก็เอาอีกแล้วมา ทำเป็นมาทำหน้าทำตาใส่เราพูด นินทาคนนู้นคนนี้ให้เราฟังเนี่ย นึกถึงเขาทีใดเราก็โกรธให้เขาทุกทีเนี่ยขณะที่เรากำลังนึกอย่างเรารู้สึกตัวไหมว่าเรากำลังนึกแบบนี้ ถ้าเรารู้ว่าเรากำลังคิดแบบนี้อยู่นึกนึกเป็นภาพแบบนี้เราคิดแบบนี้อยู่ เราก็รู้ขึ้นมาซะรู้สึกตัวขึ้นมาซะว่าเฮ้ยเฮ้ยเราคิดอยู่นี่ ถ้าเรารู้ว่าเราคิดขนาดนั้นปุ๊บมันจะดับอาการนั้นมันจะดับสลายหายไปเลย แล้วอารมณ์มันก็หายไปด้วยเนื่องจากว่ามันเป็นโทษเป็นภัยไง มันเห็นโทษภัยว่าอาการนี้มันเป็นโทษเป็นภัย อาการ การปรุงแต่งเนี่ยมันก็ดับไปสลายไปทันทีเลยมันจะดับไปเองโดยธรรมชาติเลยล่ะเพราะมันไม่เป็นประโยชน์มันเป็นโทษ เราจะรู้ขึ้นมาได้เองอะจิตเมื่อมันมีปัญญาแล้วมันจะรู้เลยว่าเป็นโทษเมื่อเป็นโทษปุ๊บมันก็ไม่เล่นกับการปรุงแต่งนี้